สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันหน่อยนะครับ มีผู้ฟังสนใจเรื่อง สี่ กฎแรกจากหนังสือ The forty-eight Laws of Power หรือ สี่สิบแปด กฎแห่งอำนาจนะครับ เราจะมาดูกันว่าแก่นสำคัญหรือเอิ่มกลยุทธ์เบื้องหลังมันคืออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เอ่อบางคนก็มองว่ามันค่อนข้างจะเน้นกลยุทธ์ที่ดูเหมือนชักใยอยู่เบื้องหลังนิดๆนะคะ แต่จริงๆ การเข้าใจหลักการพวกเนี้ยก็เหมือนเราได้แว่นขยายมาส่องดูเรื่องอำนาจในสังคมนะคะ ซึ่งเขาก็จะอธิบายผ่านตัวอย่างประวัติศาสตร์ที่แบบเข้มข้นมากๆ
ครับ เริ่มกันเลยดีกว่า กฎข้อแรก อย่าเด่นเกินเจ้านาย อันนี้หลักๆก็คือ อย่าไปทำให้คนที่อยู่เหนือกว่าเรา รู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกว่าด้อยกว่า อะไรทำนองนั้น แม้เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม มีตัวอย่างคลาสสิกเลยคือ นิโคลัส ฟูเก รัฐมนตรีคลังของพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่
อ่าฮะคนนั้นล่ะค่ะ
เขาจัดงานเลี้ยงแบบโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมาก จนกษัตริย์รู้สึกเหมือนโดนข่มรัศมีไปเลย
ใช่ค่ะ แล้วผลลัพธ์ก็คือฟูเกตก็โดนปลด แล้วก็เอ่อติดคุกเลยนะคะ มันสะท้อนเรื่องความไม่มั่นคงที่อาจจะซ่อนอยู่ในตัวผู้นำได้เลย คือฟูเกตอาจจะแค่อยากเอาใจจริง ๆ ก็ได้ แต่การกระทำมันสื่อสารไปอีกแบบ
กลายเป็นว่าภาพลักษณ์สำคัญกว่าเจตนาดีไปซะงั้น
ถูกต้องค่ะ บางทีการที่เราทำตัวให้ดูไม่โดดเด่น หรือดูไม่มีพิษมีภัย อาจจะเป็นประโยชน์กว่าด้วยซ้ำอย่างที่พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ ท่านก็ไปเลือกใช้โคแบร์ซึ่งดูเป็นคนธรรมดาธรรมดามากกว่ามาแทน
ฟังดูคล้ายๆ เรื่องในออฟฟิศเลยนะครับเนี่ยที่แบบว่าบางทีเราทำดีแต่อาจจะไม่ถูกใจเจ้านาย
อ่าฮะ ประมาณนั้นเลยค่ะ มันคือเรื่องของการบริหารการรับรู้ของคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรา
น่าสนใจครับ ไปต่อกันที่กฎข้อ สอง นะครับ อย่าไว้ใจเพื่อนมากเกินไป เรียนรู้วิธีใช้ศัตรู ข้อนี้อาจจะฟังดูขัดขัดๆกับความรู้สึกทั่วๆไปหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะ มันก็ฟังดูแบบแปลกนิดนึง
แต่หนังสือเขาอธิบายว่า เพื่อนสนิทเนี่ยบางทีในเรื่องงาน อาจจะนำปัญหามาให้ได้ง่ายกว่า เพราะมันมีเรื่องอารมณ์ ความอิจฉา หรือความคาดหวังส่วนตัวเข้ามาปน
อืม จริงค่ะ
ตัวอย่างก็มีจักรพรรดิไมเคิลที่ฉารำแห่งไบแซนไทน์ที่สุดท้ายก็โดนเพื่อนรักคือบาซิลทรยศ ทั้งๆที่มีคนเก่งๆ อย่างบาดาสอยู่ใกล้ตัวแท้
ค่ะ ในมุมมองของหนังสือเล่มนี้นะคะ ความสัมพันธ์ในที่ทำงาน หรือเรื่องเกี่ยวกับอำนาจเนี่ย มันควรจะอยู่บนพื้นฐานของผลประโยชน์ร่วมกัน แล้วก็ทักษะความสามารถมากกว่าแค่ความเป็นเพื่อน คือการมีระยะห่างทางอารมณ์นิดหน่อย มันช่วยให้ตัดสินใจอะไรได้ชัดเจนขึ้น อย่างตันเลลองนักการทูตฝรั่งเศสที่เก่งมากๆ
ๆ ครับ
เขาก็เคยร่วมมือกับโจเซฟฟูเช่ซึ่งเคยเป็นศัตรูทางการเมืองกันมาก่อน เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันอยู่บนผลประโยชน์ ไม่ได้ใช้อารมณ์เป็นหลัก
แต่เอ่อการใช้ศัตรูเก่าเนี่ยมันไม่เสี่ยงเหรอครับ มันอาจจะอันตรายกว่าไว้ใจเพื่อนที่เราพอจะรู้จักนิสัยกันอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็ มีความเสี่ยงค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว แต่หนังสือมองว่าศัตรูที่แบบว่า กลับใจหรือถูกดึงมาใช้งานเนี่ยเขามักจะมีแรงจูงใจที่ต้องพิสูจน์ตัวเองสูงกว่าเพื่อน เพื่อนอาจจะชะล่าใจหรืออาจจะมีอะไรแอบแฝงที่เราไม่รู้ก็ได้ กฎนี้เลยเหมือนกับเสนอให้มองความสัมพันธ์ในเชิงกลยุทธ์มากขึ้นนะคะ
อืม ครับครับ พอเข้าใจมุมมองนี้แล้วครับผม กฎข้อที่ สาม ครับ ปกปิดเจตนาของคุณ อันนี้คือให้ซ่อนเป้าหมายจริง ๆ ของเราไว้ ให้คนอื่นสับสน อาจจะใช้สิ่งล่อหรือแกล้งทำเป็นสนใจเรื่องอื่นไปเลย ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
ตัวอย่างที่เขาให้มาคือ Yellow Kid Whitetail นักต้มตุ๋นในตำนาน ที่สร้างเรื่องซับซ้อนมาก อย่างกุเรื่องล้มมวยหรือหลอกขายบ้านพักตากอากาศที่ไม่มีอยู่จริงอ่ะ
อืมหืม
โดยเบี่ยงเบนความสนใจคนไปที่ผลกำไรที่ดูเหมือนว่าจะได้มาง่าย ๆ นะครับ
หลักการนี้มันใช้ประโยชน์จากจิตวิทยาคนเราเลยค่ะ คือคนส่วนใหญ่มักจะเชื่อในสิ่งที่เห็น หรือสิ่งที่ถูกนำเสนอแบบชัดๆ ตรงหน้า การใช้ตัวล่อหรือการแสดงท่าทีที่ดูแบบเรียบๆ ง่าย ๆ ไม่น่าสงสัย มันช่วยเบี่ยงเบนความสนใจจากเป้าหมายจริง ๆ ของเราได้ดีทำให้เราเคลื่อนไหวได้ง่ายขึ้น โดยที่คนอื่นไม่ทันระวัง
แล้วมันต่างจากการโกหกเฉยๆยังไงครับ หรือมันก็คือการโกหกรูปแบบหนึ่งที่ซับซ้อนกว่าเดิม
อาจจะมองว่าเป็นการสร้างความคลุมเครือเชิงกลยุทธ์มากกว่าแค่โกหกคำโตๆก็ได้ค่ะ คือมันเป็นการควบคุมข้อมูลที่เราปล่อยออกไป เพื่อควบคุมการรับรู้และปฏิกิริยาของคนอื่น ไม่จำเป็นต้องพูดโกหกเสมอไป อาจจะพูดความจริงแค่บางส่วน หรือชี้นำให้เขาเข้าใจผิดไปเอง อะไรแบบนั้น
อ๋อ เป็นเรื่องการ control ข้อมูลจริง ๆ ด้วย และกฎข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ กฎข้อที่ สี่ พูดให้น้อยกว่าที่จำเป็นเสมอ เขาบอกว่าการพูดน้อยเนี่ยทำให้เราดูมีอำนาจ ดูควบคุมสถานการณ์ได้ดีกว่า แล้วก็ดูน่าเกรงขามด้วย
ใช่ค่ะ
ความเงียบมันสร้างความอึดอัดให้คนอื่น แล้วก็กระตุ้นให้เขาพยายามตีความหรือเผลอพูดอะไรออกมาเอง
อืมอืม
ตัวอย่างก็พระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ อีกแล้ว ที่ท่านมักจะฟังรัฐมนตรีเงียบๆ แล้วก็ตอบสั้นๆ แค่ว่าข้าจะดูให้
ค่ะผลของความเงียบนี่มันมันสร้างความรู้สึกว่าคนคนนั้นดูลึกซึ้งยากจะหยั่งถึงนะคะ การพูดน้อยมันช่วยลดโอกาสที่เราจะพูดอะไรพลาดๆออกไป หรือเผลอเผยความลับโดยไม่ตั้งใจ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันเปิดช่องให้คนอื่นพูดมากขึ้น
ครับ
ซึ่งนั่นก็คือข้อมูลที่เราจะได้มาฟรีๆเลย
เออ จริงด้วย ความเงียบก็น่ากลัวไปอีกแบบนะครับ มันสร้างแรงกดดันได้จริงๆ พอมาสรุปดูแล้วเนี่ย ทั้ง สี่ ข้อแรกนี่ บทเรียนหลักๆ คืออะไรครับ เหมือนจะวนๆอยู่กับการบริหารภาพลักษณ์ การ control ข้อมูล แล้วก็การเข้าใจธรรมชาติของคนเรา พวกความไม่มั่นคง ผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรพวกนี้
ใช่เลยค่ะ หลักๆก็คือการตระหนักถึงเรื่องการรับรู้และจิตวิทยานี่แหละค่ะ การเข้าใจกลไกพวกนี้ไม่ว่าจะเลือกใช้หรือไม่ใช้กลยุทธ์ก็ตาม มันก็ช่วยให้เรามองสถานการณ์ต่างๆ ได้ชัดขึ้น รับมือได้ดีขึ้น แต่ก่อนจะจบวันนี้อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันต่อนิดนึงค่ะว่า ในโลกที่ดูเหมือนจะเต็มไปด้วยกลยุทธ์ การปิดบังซ่อนเร้นพวกนี้ มันจะมีสถานการณ์ไหนบ้างไหมคะที่ความโปร่งใสแบบจริง ๆ จังๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นกลยุทธ์ที่ส่งพลังกว่าการปิดบังซ่อนเร้นที่ลองคุยกันมาทั้งหมด
อ๋อ เป็นคำถามที่น่าคิดมากครับผม
สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกกันอีกครั้งกับ The forty-eight Laws of Power นะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่กฎข้อ ห้า ถึง แปด ค่ะ
ครับ ซึ่งกฎกลุ่มนี้ก็จะพาเราไปดูเรื่องสำคัญสำคัญอย่างเช่นเอ่อชื่อเสียง การดึงดูดความสนใจ การใช้ประโยชน์จากงานคนอื่น แล้วก็การควบคุมเกม
ค่ะ ก็ยังคงเป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะเอ่อชวนให้คิดเยอะเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมว่าเราคุยกันเพื่อทำความเข้าใจ ไม่ใช่แนะนำให้ใช้ตามนะครับ
แน่นอนค่ะ มาเริ่มที่กฎข้อ ห้า เลย ชื่อเสียงคือรากฐานของอำนาจ ต้องปกป้องด้วยชีวิต ฟังดูเข้มข้นมากนะคะ มีตัวอย่างหมี่จือเซียใช่ไหมคะ ที่การกระทำเดียวกันแป๊บๆ
อ๋อครับ เรื่องนั้นชัดเจนมากครับ
แต่ผลลัพธ์ต่างกันลิบลับเลยแค่เพราะตอนนั้นเป็นคนโปรดหรือไม่โปรด
ใช่ครับ ตอนเป็นคนโปรด แอบรถม้าหลวงไปเยี่ยมแม่ป่วย ก็ว่ากตัญญู ถวายลูกท้อที่กัดแล้วก็ว่ารัก <laughs>
แต่พอไม่โปรดแล้ว
กลายเป็นความผิดร้ายแรงเลย ทั้งสองเรื่อง
โอ้โห แปลว่าการกระทำอย่างเดียวไม่พอ ต้องดูด้วยว่าคนมองเรายังไงนะตอนนั้น
ถูกต้องครับ ชื่อเสียงหรือภาพลักษณ์ที่เรามีเนี่ย มันเป็นเหมือนเลนที่คนใช้มองการกระทำเรา เรื่องเอดิสันกับเทสลาก็คล้ายๆกันนะ ตอนที่เอ่อพยายามทำลายชื่อเสียงกัน เรื่องระบบไฟฟ้า
อ๋อ สงครามกระแสไฟฟ้า เอ ซี ดี
ครับ การโจมตีชื่อเสียงเนี่ยบางทีถ้าทำไม่เนียนพอมันก็ย้อนกลับมาหาตัวเองได้เหมือนกัน
อืม น่าสนใจค่ะ จากปกป้องชื่อเสียงสุดชีวิตมาถึงกฎข้อ หก ดึงดูดความสนใจไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม อันนี้เหมือนจะคนละขั้วเลยนะคะ ทำไมต้องเด่นต้องเป็นที่สนใจขนาดนั้น
คือกฎข้อนี้มองว่าการไม่ถูกมองเห็นเท่ากับการไม่มีอำนาจเลย การเป็นที่สนใจไม่ว่าจะแง่บวกหรือลบ อย่างน้อยก็ทำให้เรามีตัวตน มีพื้นที่
อย่าง พี ที บาร์นัมที่ยอมให้คนเข้าใจผิดว่าเป็นนักบวชชาวโชค เพื่อเรียกคน
ใช่เลยครับ หรืออย่างเขาวิกเตอร์ลูสติกที่สร้างความลึกลับน่าค้นหา
เพื่อหลอกลวงคนอื่น
ประมาณนั้นครับ ความลึกลับมันทำให้สิ่งธรรมดาดูน่าสนใจขึ้นได้ทำให้คนอยากรู้อยากเข้าหา
เหมือนสร้างแบรนด์ให้ตัวเองมีความน่าสนใจมีสีสัน
แบบนั้นเลยครับ
ผู้อื่นทำงานให้แต่รับความดีความชอบไว้เสมอ อันนี้ก็เอ่อตรงไปตรงมาแต่ฟังดูอาจจะดูไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ใช่ไหมคะ
ฮ่า
ค่ะ ก็นิดนึง
ในมุมของหนังสือเล่มนี้มันคือเรื่องของประสิทธิภาพครับ การใช้ความรู้ความสามารถแรงงานคนอื่นเนี่ย มันช่วยประหยัดเวลาประหยัดพลังงานเรา
ก็จริงค่ะ ทำให้เราไปได้เร็วขึ้น
ใช่ครับ แต่ก็ต้องระวังเพราะมันก็เสี่ยงสร้างความไม่พอใจได้ง่าย ถ้าจัดการไม่ดีหรือดูเอาเปรียบไป แต่ก็นั่นแหละครับ ประวัติศาสตร์มักจะจำแต่ชื่อผู้นำหรือคนที่ได้เครดิตหลัก
อือหือ ก็น่าคิดนะคะ มันเชื่อมโยงกับเรื่องชื่อเสียงในข้อ ห้า ได้อีก
ๆ ครับผม
มาถึงข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ข้อ แปด ค่ะ ให้ผู้อื่นเข้ามาหาใช้เหยื่อล่อหากจำเป็น คือให้เราคุมเกม ให้คนอื่นเดินมาหาเราแทนที่เราจะวิ่งไปหาเขา
ครับ อันนี้เป็นเรื่องของการควบคุมสถานการณ์ ชิงความได้เปรียบ
มีตัวอย่างขงเบ้งใช่ไหมคะ ที่เจอทัพใหญ่แต่เปิดประตูเมืองนั่งดีดพิณเฉยเลย
โอ้ใช่เลยครับ คลาสสิกมาก ขงเบ้งมีทหารน้อยกว่าเยอะ แต่ใช้วิธีที่คาดไม่ถึงทำให้นิ่งสงบ จนสุมาอี้แม่ทัพฝ่ายตรงข้าม เอ่อ เกิดความลังเล
กลัวว่าจะมีกับดัก
ใช่ครับ ระแวงว่ามันต้องมีอะไรแน่ ๆ เลยไม่กล้าบุก ถอยทัพไปเอง นี่คือการทำให้อีกฝ่ายต้องเป็นฝ่ายเคลื่อนไหว หรือลังเลตามเกมที่เราวางไว้ โดยที่เราแทบไม่ต้องออกแรงเลย
เป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่เหนือชั้นมากค่ะ
ครับ ควบคุมจังหวะ ควบคุมสถานการณ์
สรุปวันนี้เราก็ได้เห็นอีก สี่ มุมมองจากหนังสือเล่มนี้นะคะ ทั้งเรื่องการจัดการชื่อเสียง การสร้างความสนใจ การใช้ประโยชน์จากคนอื่นอย่างมีเอ่อประสิทธิภาพ ไปจนถึงการคุมเกม
ครับ ซึ่งทั้งหมดก็เป็นเหมือนเครื่องมือที่หนังสืออธิบายไว้ เพื่อให้เข้าใจพลวัตทางสังคมที่มันซับซ้อน
ค่ะ
ทีนี้ก่อนจะจากกันไปผมก็อยากชวนคิดต่อนิดนึงนะครับว่า พอเราได้รู้ได้เห็นกลยุทธ์เหล่านี้แล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่ก็ตาม มันทำให้มุมมองที่เรามีต่อปฏิสัมพันธ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่า การที่เราพอจะรู้ทันกลเกมพวกนี้ มันอาจจะส่งผลต่อการตัดสินใจ หรือการกระทำของเราในสถานการณ์ต่างๆ ยังไงได้บ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกชุดข้อมูลสำหรับผู้ฟังครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกลยุทธ์แห่งอำนาจเอ่อที่น่าสนใจแล้วก็บางทีก็อาจจะฟังดู น่ากลัวนิด ๆ นะครับ จากหนังสือ The forty-eight Laws of Power เราจะเน้นไปที่ สี่ กฎครับ คือข้อ เก้า ถึงข้อ สิบสอง แหล่งข้อมูลเราก็มาจากตัวหนังสือเลยครับ เป้าหมายก็คือ สกัดเอาแก่นคิดความ แล้วก็กลยุทธ์ที่แบบมันคมคาย หรือบางทีก็ท้าทายสิ่งที่เราเชื่อเชื่อกันมาเกี่ยวกับอำนาจนะครับ มาลองดูกันครับว่า สี่ ข้อนี้มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง
ใช่ค่ะ คือกฎพวกนี้นี่มันสะท้อนกลไกทางจิตวิทยาสังคมที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ ซึ่งบางทีมันก็สวนทางกับที่เราคิดว่าเอ่อควรจะเป็นอะไรแบบนี้ ลองมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจากกฎข้อ เก้า นะคะ
กฎข้อ เก้า ชนะด้วยการกระทำอย่าใช้การโต้เถียง อันนี้ฟังดูแบบว่าขัดขัดความรู้สึกนิดหน่อยนะครับ ปกติเราคิดว่าต้องอธิบายต้องโน้มน้าวด้วยเหตุผลสิ
อืม ประเด็นสำคัญเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ว่าการกระทำดังกว่าคำพูด แต่เป็นการเลี่ยงค่ะ เลี่ยงสนามรบทางความคิด เพราะคนอื่นเขามักจะตั้งการ์ดป้องกันอยู่แล้ว
อ๋อ ตั้งการ์ด
ใช่ค่ะ การโต้เถียงเนี่ยมันมักจะไปกระตุ้นอีโก้เขาทำให้เขายิ่งยึดมั่นความคิดเดิมเข้าไปใหญ่ แต่ถ้าเราแสดงให้เห็นผลลัพธ์ไปเลย อย่างกรณีมิเคลันเจโลกับรูปปั้นดาวิดจำได้ไหมคะ เขาไม่ได้เถียงเรื่องจมูกกับโซเดรินีเลยนะคะ แต่แสร้งทำเป็นแบบเคาะเคาะเอาฝุ่นออกนิดหน่อย
ครับครับ
ให้โซเดรินีรู้สึกไปเองว่าเออ ได้รับการแก้ไขแล้ว การกระทำมันเปลี่ยนการรับรู้ได้เลย โดยไม่ต้องไปปะทะตรงๆค่ะ
อ่า เข้าใจแล้วครับ คือใช้ action อ้อมการป้องกันทางความคิดนี่เอง น่าสนใจมากครับ ทีนี้จากเรื่องการแสดงพลังด้วยการกระทำมาสู่เรื่องที่เอ่อละเอียดอ่อนกว่า คือพลังของคนรอบข้าง กฎข้อที่ สิบ ครับ หลีกเลี่ยงผู้ไม่มีความสุขและโชคร้าย กฎนี้ฟังดูใจร้ายนิดๆนะครับ
อืม อาจจะฟังดูเย็นชานะคะ แต่กฎนี้จริง ๆ แล้วชี้ไปที่ปรากฏการณ์ทางอารมณ์ที่เขาเรียกว่า emotional contagion ค่ะ หรือการติดต่อทางอารมณ์
อ๋อ การติดต่อทางอารมณ์
ใช่ค่ะ อารมณ์ลบๆ ความทุกข์ หรือแม้กระทั่งเรื่องโชคร้ายเนี่ย มันส่งต่อกันได้เหมือนเชื้อโรคเลยค่ะ คนที่จมอยู่กับปัญหา หรือมองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา ก็มักจะดึงพลังงานคนรอบข้างลงไปด้วย ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็โลล่ามอนเตสไงคะ ที่แบบว่าถึงจะดูมีเสน่ห์แต่ชีวิตผู้ชายที่เข้ามาพัวพันด้วยเนี่ย มักจะจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ครับผม การที่เราตระหนักถึงพลังของเชื้อโรคทางอารมณ์แบบนี้ ก็เลยสำคัญต่อการรักษาเสถียรภาพ แล้วก็พลังงานของเราเองครับ
โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเลยค่ะ การเลือกคบคนนี่สำคัญมากจริง ๆ ทีนี้พอเราเลี่ยงคนที่จะดึงเราลงแล้ว กฎข้อต่อไปข้อ สิบเอ็ด กลับบอกให้ทำให้คนอื่นต้องพึ่งพาคุณ อันนี้เหมือนจะเป็นอีกขั้วเลยนะคะ
ใช่ครับ กฎนี้มองว่าอำนาจที่มั่นคงส่วนหนึ่งเลย มาจากการที่คนอื่นขาดเราไม่ได้ ไม่ใช่แค่เราเป็นอิสระจากเขานะคะ แต่มันซับซ้อนกว่านั้นคือ ไม่จำเป็นต้องทำให้เขาพึ่งเราแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาด แต่คือการสร้างการพึ่งพากันและกันค่ะ ที่เรียกว่า mutual dependence นะคะ แต่เราเป็นฝ่ายกุมความได้เปรียบ
อ๋อครับ แต่สุดท้ายพระสันตะปาปาก็ต้องง้อไมเคิลแองเจโลอยู่ดี
เพราะไม่มีใครทำแทนได้
ถูกต้องค่ะ เพราะไม่มีใครสร้างงานศิลปะแบบเขาได้อีกแล้ว การสร้างคุณค่าเฉพาะตัวนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญ
การสร้างความจำเป็นให้ตัวเองนี่เอง ถึงแม้ความสัมพันธ์อาจจะตึงๆหน่อยก็ตาม กฎข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ครับ กฎข้อ สิบสอง ใช้ความซื่อสัตย์และความใจกว้างอย่างเฉพาะเจาะจง เพื่อปลดอาวุธเหยื่อ อันนี้ฟังดูเจ้าเล่ห์สุดๆเลยนะครับเนี่ย
มันเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยมนุษย์เราโหยหาแล้วก็ตอบสนองต่อความจริงใจนะคะ การที่เราแสดงความซื่อสัตย์หรือความเอื้อเฟื้อออกมาแบบถูกจังหวะแค่ครั้งเดียว แม้จะเล็กน้อยนะคะ มันสามารถทำให้คนลดการป้องกันตัวลงได้มากเลยค่ะ เหมือนเรามอบม้าโทรจันให้เขาเปิดประตูสู่ความไว้วางใจ
อ๋อ เหมือนเป็นกุญแจ
ใช่ค่ะทำให้เราเข้าไปมีอิทธิพลได้ง่ายขึ้น แต่ว่ามันก็มีข้อยกเว้นสำคัญนะคะ ถ้าคนคนนั้นเขามีชื่อเสียงด้านความไม่น่าเชื่อถืออยู่แล้ว อย่างคอนลาสติกนักต้มตุ๋นระดับตำนานนะคะ
ครับ
การที่เขาพยายามมาแสดงความซื่อสัตย์ในนาทีสุดท้ายเนี่ย อาจจะยิ่งทำให้ดูน่าสงสัยกว่าเดิมอีก บางครั้งนะคะ การยอมรับบทบาทคนเจ้าเล่ห์ไปเลยอย่างสม่ำเสมอ อาจจะน่าเชื่อถือกว่าการแสร้งทำดีก็ได้ค่ะ
โอ้โห ลึกล้ำมากครับวันนี้ ทั้งเรื่องพลังของการกระทำที่เหนือกว่าคำพูด อิทธิพลของคนที่เราคบหา แล้วก็การสร้างสมดุลของการพึ่งพาอาศัย และสุดท้ายคือการใช้ความจริงใจเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ กฎแต่ละข้อนี่ชวนให้คิดตามจริง ๆ ครับ
ค่ะ และคำถามที่น่าจะทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปคิดกันต่อก็คือ การที่เราทำความเข้าใจกลยุทธ์ที่บางทีมันดูเหมือนจะหมิ่นเหม่ศีลธรรมเหล่านี้เนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปฏิสัมพันธ์ทางสังคม แล้วก็ธรรมชาติของอำนาจไปอย่างไรบ้างคะ แล้วเราจะเอาความเข้าใจนี้ไปปรับใช้ยังไงในชีวิตจริง อาจจะเพื่อป้องกันตัวเอง หรือเพื่อบรรลุเป้าหมายของเราอย่างมีสติรู้ทันเกมมากขึ้น สวัสดีค่ะ กลับมาสู่การสำรวจเชิงลึกในแหล่งข้อมูลของเรากันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาดูหนังสือที่เอ่อทั้งดังแล้วก็ชวนให้คิดเยอะอย่าง The forty-eight Laws of Power
ครับผม
วันนี้เราจะเจาะจงไปที่ สี่ ข้อนะคะ คือข้อ สิบสามถึงสิบหก ค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะดึงเอาแก่นความคิดสำคัญสำคัญออกมาดูกัน
ครับกฎพวกนี้เนี่ยเออมันสะท้อนธรรมชาติบางอย่างของมนุษย์จริง ๆ นะครับ แล้วก็กลยุทธ์เรื่องอำนาจที่ใช้กันจริง ๆ ซึ่งบางทีก็นะดูไร้ความปราณีไปบ้าง
ค่ะ ก็อาจจะดูแรงนิดนึง
แต่มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่าจริง ๆ แล้วคนเรามีปฏิสัมพันธ์กันยังไง เพื่อรักษาหรือว่าเพิ่มอำนาจของตัวเอง
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยที่กฎข้อ สิบสาม จงเรียกร้องโดยอิงประโยชน์ส่วนตน อย่าเรียกร้องความเมตตาหรือความกตัญญู
อืม ข้อนี้สำคัญ
คือเขาบอกว่าเวลาเราต้องการความช่วยเหลือเนี่ย การไปอ้างบุญคุณเก่าๆ หรือขอความเห็นใจ เอ่อมันมักจะไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราชี้ให้เห็นเลยว่า การช่วยเราเนี่ยมันจะส่งผลดีต่อตัวเขาเองยังไง แบบนี้เหมือนจะได้รับการตอบสนองดีกว่าเยอะเลยนะคะ
ใช่ครับ คือมันสะท้อนเลยว่าจริง ๆ แล้วคนเราเนี่ยเอ่อขับเคลื่อนด้วยผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักเลยนะ ตัวอย่างที่เขายกมาอย่างเรื่องชาวเอเธนส์นะครับ
อ๋อค่ะ
ที่ต้องเลือกระหว่างคอไซรากับโครินเนี่ยเขาเลือกคอไซราไม่ใช่เพราะบุญคุณอะไรเลย แต่เพราะมันมีประโยชน์ทางยุทธศาสตร์มากกว่า
คือมองเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆเลย
ใช่ครับ ซึ่งหลักการนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองโบราณนะ ทุกวันนี้การเจรจาต่อรองก็ยังใช้ได้อยู่ คือต้องเข้าใจว่าอีกฝ่ายจะได้อะไรจากเรา
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงการจูงใจคนอื่นแล้ว ข้อต่อไปก็เหมือนจะหันมามองเรื่องการหาข้อมูลบ้าง ข้อ สิบสี่ จงวางตัวเป็นมิตร แต่จงคิดแบบสายลับ
อืม อันนี้ฟังดูเหมือนหนังเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูแบบโห ต้องสืบอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ คือกฎนี้เขาเน้นว่าต้องรู้ข้อมูลคู่แข่ง หรือคนที่เราต้องดีลด้วยนะคะ การใช้ช่องทางต่างๆ อาจจะไม่ใช่สายลับจริง ๆ ก็ได้นะ
ครับครับ
เพื่อให้ได้ข้อมูลเชิงลึกมา มันจะทำให้เราวางแผนก้าวนำได้เปรียบ
ถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นเนี่ย มันก็คือหลักที่ว่าความรู้คืออำนาจนั่นแหละครับ โดยเฉพาะความรู้ที่เอ่อคนอื่นไม่รู้ว่าเรารู้นะ
ค่ะ
อย่างโจเซฟ ดูวีนพ่อค้างานศิลป์ดังๆอะครับ เขาลงทุนจ้างคนใกล้ชิดของแอนดรูว์เมลลอนที่เป็นมหาเศรษฐีนักสะสม
อ๋อ เพื่อไปสืบ
ครับ เพื่อไปเรียนรู้นิสัยรสนิยมส่วนตัวหรือแม้แต่จุดอ่อนบางอย่างของเมลลอนเลยนะทำให้สุดท้ายเนี่ยดูวีนก็สามารถเข้าหาแล้วก็โน้มน้าวให้เมลลอนเป็นลูกค้ารายใหญ่ได้
โห ฟังดูก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ต้องระแวงคนรอบข้างตลอดเวลาเลยหรือเปล่า
มันก็เป็นดาบสองคมเสมอแหละครับ การใช้กฎพวกนี้ต้องดูบริบทดีๆ แล้วก็ผลกระทบระยะยาวด้วย ซึ่งก็นำไปสู่ข้อต่อไปที่อาจจะฟังดูอ่ารุนแรงกว่าเดิมอีก
ข้อนี้เริ่มดุเดือดจริงจังเลยค่ะ กฎข้อ สิบห้า จงบดขยี้ศัตรูให้สิ้นซาก
ครับผม ชัดเจนมาก
ฟังดูโหดมากเลยนะคะ คือเตือนว่าอย่าไปประนีประนอมกับศัตรูหรือปล่อยให้เขาฟื้นตัวได้ เพราะความเมตตาวันนี้เอ่ออาจจะกลับมาทำร้ายเราวันหน้าได้
ครับ เหมือนที่เขายกตัวอย่างหลิวปังที่สู้กับเซี่ยงอู่ตอนสร้างราชวงศ์ฮั่นนะครับ
อ๋อค่ะ
มีคนแนะนำว่าปล่อยเซี่ยงอู่ไปเนี่ย เหมือนเลี้ยงเสือไว้รอวันโดนขย้ำเลยต้องจัดการให้เด็ดขาดไปเลย
อืม
ประเด็นนี้มันน่าคิดนะ คือในเกมอำนาจเนี่ย การแสดงความเมตตาบางทีมันถูกมองเป็นความอ่อนแอได้ไงครับ
ค่ะ เข้าใจได้
หรือเป็นการเปิดช่องให้ศัตรูกลับมาแก้แค้นได้ แม้ในหนังสือจะมีข้อยกเว้นบ้างนะ ว่าแบบเปิดทางหนีให้ศัตรูในสงครามที่จนตรอกอาจจะได้ผล
อ๋อ เหมือนให้เขาไม่ต้องสู้ตาย
ใช่ครับ แต่ในการเมืองหรือเกมอำนาจทั่วไปเนี่ย การปล่อยศัตรูที่ยังแค้นเราอยู่ไว้ มักจะนำปัญหามาทีหลังเสมอ มันคือการประเมินความเสี่ยงแล้วก็ต้องตัดสินใจเด็ดขาดนะครับ
เป็นการตัดสินใจที่ยากเหมือนกันนะคะ แล้วก็ต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาด้วย
แน่นอนครับ ซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับการบริหารภาพลักษณ์ของเราด้วยนะ ในกฎข้อถัดไป
ค่ะ กฎข้อสุดท้ายที่เราจะคุยกันวันนี้ข้อ สิบหก จงใช้การหายตัวไปเพื่อเพิ่มความน่านับถือและเกียรติยศ
อืม อันนี้น่าสนใจ
คือเขาบอกว่าการที่เราปรากฏตัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอาจจะทำให้เราดูธรรมดาไป แต่การถอยห่างหรือหายตัวไปบ้างอย่างมีจังหวะนะ
ครับ
มันสามารถสร้างความรู้สึกโหยหา ความนับถือหรือความลึกลับน่าเกรงขามได้ เหมือนตัวอย่างไดโอซิสที่ถอนตัวจากการเป็นผู้พิพากษาให้ชาวมีเดียส
อ๋อ ครับครับ
จนพวกนั้นรู้สึกขาดเขาไม่ได้ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขเพื่อให้เขากลับมาปกครอง
แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับ ข้อนี้มันมีเงื่อนไขอยู่ คือมันจะได้ผลก็ต่อเมื่อเราได้สร้างตัวตนหรือชื่อเสียง หรือสถานะอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วระดับหนึ่ง
อ๋อ คือต้องมีคนรู้จักเราก่อนแล้ว
ใช่ครับ ถ้าหายไปเร็วเกินไปหรือหายไปตอนยังไม่มีใครรู้จักเนี่ย ก็อาจจะโดนลืมไปเลย มันคือศิลปะของการบริหารเอ่ออุปสงค์อุปทานของการปรากฏตัวเราเองนี่แหละ
เหมือนทำให้รู้สึกว่าของดีมีน้อยอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ประมาณนั้นเลยครับ สร้างคุณค่าผ่านความขาดแคลน หรือการเข้าถึงตัวยากขึ้นนิดหนึ่ง
ต้องใช้ให้ถูกจังหวะจริง ๆ
ถูกต้องครับ มันคือการสร้างสมดุล
เอาละค่ะ ทั้งหมด สี่ ข้อที่เราคุยกันวันนี้ ตั้งแต่เรื่องการใช้ประโยชน์ส่วนตน การหาข้อมูล การจัดการศัตรูแบบเด็ดขาด ไปจนถึงการบริหารการปรากฏตัว
ครับ
ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราบ้างคะ มันเหมือนชี้ให้เห็นกลยุทธ์ที่อาจจะดูไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ก็สะท้อนความจริงบางอย่างเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์เรื่องอำนาจในสังคมเราเนอะ
ครับผม และข้อคิดสุดท้ายที่อาจจะอยากฝากไว้ให้ไปลองคิดกันต่อคือ ในเมื่อกลไกเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะ มันมีอยู่จริง และมันก็ถูกใช้รอบๆตัวเราอยู่ตลอด
ค่ะ
การที่เราเลือกจะเพิกเฉยไม่รับรู้เลยเนี่ย มันเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดจริงหรือเปล่า หรือว่าการทำความเข้าใจมันไว้บ้าง แม้เราจะไม่ได้เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีทั้งหมดนะ
อืม
อาจจะเป็นเครื่องมือป้องกันตัวเราได้ หรือช่วยให้เรานำทางในโลกที่มันซับซ้อนแบบนี้ได้ดีขึ้น หรือสร้างความได้เปรียบบางอย่างได้ เหมือนที่หนังสือเองก็แย้งไว้นะครับ ว่าการพยายามหนีจากเกมอำนาจเนี่ย สุดท้ายอาจจะทำให้เรากลายเป็นคนไม่มีอำนาจแล้วก็เป็นทุกข์ซะเองก็ได้ครับ สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันต่อนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันต่อกับ The forty-eight Laws of Power หรือ สี่สิบแปด กฎแห่งอำนาจ ซึ่งวันนี้จะเป็นส่วนสุดท้ายของการวิเคราะห์ในชุดนี้นะครับ คือกฎข้อ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ
สวัสดีค่ะ ใช่แล้วค่ะ กฎกลุ่มนี้ก็ยังคงเน้นเรื่องเดิมๆนะคะ คือธรรมชาติของอำนาจที่มักจะเกี่ยวกับเอ่อการวางตัว การที่คนอื่นมองเรายังไง แล้วก็เรื่องจิตวิทยาคนนี้แหละค่ะ
ครับ น่าสนใจมาก งั้นเราเริ่มกันเลยที่กฎข้อ สิบเจ็ด นะครับ ทำให้ผู้อื่นตกอยู่ในความหวาดหวั่น สร้างบรรยากาศที่คาดเดาไม่ได้ เขาบอกว่าคนเราเนี่ยชอบอะไรที่มันคุ้นเคย คาดเดาได้ พอเราทำตัวให้คาดเดาไม่ได้ปุ๊บ มันเลยกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลัง อืม เหมือนทำให้เขาเสียศูนย์หรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ ผลทางจิตวิทยาก็คือ มันเหมือนบีบให้คนอื่นต้องคอยเดาทางเราตลอดเวลา คือมันสร้างภาระให้สมองเขาอะค่ะทำให้เขาเหนื่อยแล้วก็เอ่อต้องคอยตั้งรับเราอยู่เรื่อยๆ ลองนึกภาพตามนะคะ อย่างกลยุทธ์ทหารหรือแม้แต่ในธุรกิจเนี่ย การเคลื่อนไหวแบบที่ไม่มีใครคาดคิดแค่ครั้งเดียว ก็พลิกเกมได้เลยนะคะ
คือชิงความได้เปรียบด้วยการทำให้เขาต้องพะวง ทีนี้กฎข้อต่อไปข้อ สิบแปด ดูเหมือนจะเตือนในทางตรงข้ามเลยนะครับ อย่าสร้างป้องปราการเพื่อป้องกันตัวเอง การแยกตัวเป็นอันตราย เอ๊ะ มันยังไงกันครับเนี่ย ดูขัดขัดๆกัน
อืม เป็นมุมมองที่น่าคิดค่ะ คือกฎข้อ สิบแปด เขาชี้ว่าการแยกตัวเนี่ย ถึงมันจะดูเหมือนปลอดภัยนะคะ แต่มันทำให้เราถูกตัดขาดจากข้อมูลสำคัญ ไม่ใช่แค่ข่าวสารทั่วไปนะคะ แต่รวมถึงพวกข่าวลือ ความรู้สึกนึกคิดของคนอื่น หรือสัญญาณแปลกๆ เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่ได้ และที่สำคัญคือการแยกตัวมันทำให้เราเด่น กลายเป็นเป้าที่คนเห็นชัด แล้วก็เอ่อเปราะบางกว่าเดิม เหมือนอย่างกรณีจักรพรรดิฉินซีฮ่องเต้ตอนช่วงท้ายๆนะคะ ที่การแยกตัวทำให้ท่านเหมือนหลุดไปจากความเป็นจริง แล้วก็สูญเสียอำนาจไปเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ได้หมายความว่าต้องเปิดเผยหมดเปลือก แต่ต้องคงช่องทางการรับรู้ไว้ ไม่ให้กลายเป็นคนหูหนวกตาบอดในวงสังคม หรือในเกมอำนาจ ซึ่งมันต่างจากกรณีพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ เลยที่ดึงทุกคนไปรวมไว้ที่แวร์ซาย
ใช่ค่ะ แวร์ซายกลายเป็นเหมือนเครื่องมือควบคุมชั้นดีเลย ทำให้พระองค์เห็นหมดว่าใครทำอะไร คิดอะไร มีอิทธิพลเหนือขุนนางได้โดยตรง มันย้ำเลยค่ะว่าอำนาจจริง ๆ มันต้องการเครือข่าย การเชื่อมต่อ ไม่ใช่กำแพงสูงๆ
ชัดเจนเลยครับ ประเด็นถัดไป กฎข้อ สิบเก้า รู้ว่ากำลังรับมือกับใคร อย่าล่วงเกินผิดคน อันนี้ดูเหมือนจะเบสิกแต่สำคัญมากๆเลยนะครับ การประเมินคนผิดนี่ผลลัพธ์อาจจะแย่ยาวเลย
สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ หนังสือจะเน้นเลยว่าคนเรามีหลายแบบ แล้วก็ตอบสนองต่อการถูกล่วงเกินไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะไม่พอใจแป๊บเดียวก็ลืม แต่บางคนนะคะ โดยเฉพาะพวกที่แบบอีโก้สูง หรือเจ้าคิดเจ้าแค้นเนี่ย อาจจะจำฝังใจไปตลอดชีวิตเลยก็ได้ การไปดูถูกใครเพียงเพราะเราคิดว่าตอนนั้นเขายังไม่มีอะไรเนี่ย มันเสี่ยงมากๆค่ะ ไม่คุ้มเลย เพราะเราไม่รู้เลยว่าอนาคตเขาอาจจะอยู่ในจุดที่กลับมาทำร้ายเราได้ เหมือนเรื่องเจ้าชายฉงเอ๋อในประวัติศาสตร์จีนนะคะ ที่ความแค้นจากการถูกดูแคลนตอนลำบาก มันฝังใจท่านไปจนถึงวันที่ได้อำนาจกลับคืนมา
โอ้โห เป็นบทเรียนราคาแพงเลยนะครับ เรื่องนี้เหมือนกับเตือนให้ระวังคำพูดการกระทำเสมอ เพราะเราไม่รู้ว่ากำลังเหยียบหางใครอยู่ มาถึงกฎสุดท้ายของรอบนี้นะครับ กฎข้อ ยี่สิบ อย่าผูกมัดตัวเองกับใคร อันนี้ฟังดูท้าทายเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องความภักดี การสร้างพันธมิตร
กฎข้อนี้ต้องมองในมุมของเอ่ออิสระในการตัดสินใจค่ะ การไม่ผูกมัดตัวเองกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือกับความคิดใดความคิดหนึ่งแบบสุดๆ ไปเลยเนี่ย มันช่วยให้เรารักษาความคิดริเริ่มของเราไว้ได้ หมายความว่าการตัดสินใจของเราจะมาจากผลประโยชน์ของเราจริง ๆ ไม่ใช่เพราะถูกสถานการณ์หรือถูกพันธมิตรบีบให้ต้องทำทำให้เราเป็นคนเล่นเกมไม่ใช่แค่ตัวหมากตัวหนึ่ง
นึกถึงควีนอลิซาเบธที่หนึ่งเลยครับ ที่ท่านใช้สถานะโสด กับเรื่องการแต่งงานเป็นเครื่องมือต่อรองทางการทูตทำให้รักษาอำนาจและอิสรภาพของอังกฤษไว้ได้นานมาก
ใช่ค่ะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยค่ะ การไม่ผูกมัดทำให้พระนางมีทางเลือก มีอำนาจต่อรองอยู่ตลอดเวลา การรีบไปเลือกข้างหรือผูกมัดตัวเองเร็วไป มันอาจจะปิดประตูทางเลือกอื่น ๆ ของเราในอนาคตได้ค่ะ
สรุปแล้วกฎ สี่ ข้อที่เราคุยกันวันนี้ตั้งแต่เรื่องความคาดเดาไม่ได้ การไม่แยกตัว การรู้จักประเมินคน ไปจนถึงการรักษาความเป็นอิสระ ทั้งหมดนี้เป็นกลยุทธ์ที่เอ่อซับซ้อนแต่ก็เผยให้เห็นธรรมชาติของอำนาจในมุมที่น่าสนใจมากๆครับ
ใช่ค่ะ หนังสือเล่มนี้เหมือนชวนให้เรามองว่าอำนาจเป็นเหมือนเกมเกมหนึ่ง ที่ต้องใช้ทั้งการสังเกต การวางแผนแล้วก็การเข้าใจจิตใจคน แน่นอนว่าเราอาจจะไม่ต้องเห็นด้วย หรือเอาทุกกฎไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะคะ แต่การเข้าใจกลไกพวกนี้ไว้ ก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการใช้ชีวิต หรือรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ได้ค่ะ
ครับผม การเจาะลึกกฎ สี่ ข้อนี้ ก็ถือเป็นการสิ้นสุดการพูดคุยของเราในส่วนนี้นะครับ แต่แน่นอนว่าใน สี่สิบแปด Laws of Power ยังมีกฎอื่น ๆ ที่น่าสนใจรออยู่เพียบเลยครับ ก็รอติดตามการสำรวจของเราในส่วนต่อไปได้ในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ